อัปเดตกันต่อนะคะกับข่าวบันเทิงเกาหลีใน Seoul Inside และน้องบูมค่ะ
ใช่แล้วนะคะมาติดตามกันดีกว่าค่ะหนึ่งในสมาชิกนะคะของ FX ค่ะนั่นก็คือแอมเบอร์นั่นเองนะคะตอนนี้เนี่ยก็มีกระแสนะคะวิพากษ์วิจารณ์ว่าเธอเนี่ยกำลังจะเป็นหนึ่งในสมาชิกที่จะได้ออกอัลบั้มเดี่ยวคนแรกหรือเปล่าค่ะ แม้ว่าตอนนี้นะคะสาวๆวง FX ค่ะจะกำลังแยกย้ายไปมีผลงานเดี่ยวนะคะในด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นทั้งงานแสดงงานละครงานภาพยนตร์หรือว่าถ่ายแบบแต่ว่าล่าสุดค่ะแฟนๆของ FX นะคะก็กำลังจะได้พบกับผลงานเพลงของพวกเธอแล้วค่ะแม้ว่าครั้งนี้นะคะจะมาแบบเดี่ยวๆก็ตามเพราะว่าแรปเปอร์สาวหล่อประจำวงค่ะอย่างแอมเบอร์นะคะกำลังจะออกผลงานอัลบั้มเดี่ยวในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านี้แล้วล่ะค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะสื่อ gossip ของเกาหลีเนี่ยได้ลือกันว่าแอมเบอร์เนี่ยจะเป็นสมาชิกคนแรกของวงที่จะมีอัลบั้มเดี่ยวเพราะว่าเธอเนี่ยซุ่มซ้อมแล้วก็อัปเดตอัดเพลงเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยที่ผ่านมาแอมเบอร์นั้นก็เป็นนักร้องสาวเชื้อสายไต้หวันอเมริกันค่ะที่ได้รับความนิยมจากแฟนๆทั้งชาวจีนและก็เกาหลีเป็นอย่างมากเพราะว่าเธอเนี่ยมีลุคแนว tomboy นะคะที่ไม่เหมือนใครอีกทั้งยังมีการร้องเพลงแรปที่โดดเด่นเนื่องจากเธอสามารถพูดได้ทั้งภาษาอังกฤษนะคะภาษาเกาหลีแล้วก็จีนได้อย่างคล่องแคล่วด้วยเพราะว่าเธอเนี่ยเกิดและก็เติบโตที่แคลิฟอร์เนียนั่นเองค่ะทำให้เธอเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่น่าจับตามองตั้งแต่แรกแล้วนะคะว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะได้ออกผลงานเพลงเดียวเพราะสมาชิกวงอื่นๆเนี่ยเขาก็ต่างยุ่งกับงานแสดงกันหมดเลยละค่ะ โดยล่าสุดนะคะตัวแทนของ SM Entertainment นะคะต้นสังกัดของ แอมเบอร์ เนี่ยก็ได้ออกมายืนยันว่าข่าวลือเรื่องอัลบั้มเดี่ยวของเธอนั้นนะคะเป็นความจริงค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการกำหนดการออกจำหน่ายอย่างเป็นทางการค่ะ
내게서 조금씩 멀어지는 것을 느끼며 난 예감을 했었지. 넌 나보다 내 친구에게 관심이 더 있었다.
ถ้าออกมานะคะกุมภาพันธ์ปีหน้าก็ติดตามรอดูแล้วกันสำหรับแฟนๆของ FX ค่ะ